สวัสดีครับพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการอุ้ยสว สติ้ง ดิ้งใครหันบ้างใครหันบ้างไอ้เสื้อเขียวไอ้เสื้อเขียวสองคนไอ้เสื้อเขียวสองคนวันนี้นะคะเราจะมากินอะไรกันไอ้เสื้อเขียว
วันนี้จะเป็น
อ้าวน้องวินพูด ถ้างั้นนะ กินอะไร ไหนไก่ ไม่ใช่ไก่หมู หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวลูกมึงไม่ซ้ำบักละ
วันนี้ก็จะเป็นซุปหน่อไม้ใช่ไหมครับ
หมูแดดเดียว ครับแม่ไปเกตพูดเอาน้องวินพูดเอาถ้างั้นน่ะเอาถ้างั้นน้องวินพูดอย่าพี่เจ็บตา
ซุปหน่อไม้แล้ว ก็ หมู แดดเดียวนะครับ
เอาน้องวินพูดเร็วๆน้องวินพูดเร็วๆกวนอ้ายอยากเว้าเพิ่นอยากเว้า ซุปหน่อไม้ส้ม แล้วก็ผัก ให้น้องวินพูดเรา
แล้วก็หมู
ไม่พูดพี่เกตเราไม่พูดให้น้องวินพูดน้องวินพูดคนเดียวเอา เอาทำไมไม่พูด
วันนี้เราจะมากินซุปหน่อไม้กับหมูแดดเดียวนะครับ
ไม่ได้กินง่ายหรอกไม่ได้กินง่ายหรอกเราวันนี้ ให้แม่กับพี่เกดกินข้าวไหมลูก ฮะ พี่เกดไม่พูดพี่เกดไม่พูด ให้แม่พูดไหม เอาพี่น้องค่ะเมื่อนี้เขาจะมากินข้าวน้ำกันค่ะ <laughs> อย่าแกล้งพี่แม่หิวข้าว
ใช่ครับ
นี่เอาปากกาเอานี่ไปกินขนมบักลาขนมบักลาบ่เตี้ยแล้วพี่เกดสูงก็ดอกบักลานั่งลงกินดีๆนั่งลงกินไปกินมัน กับข้าวใครกับข้าวมัน ไม่อ้วนพี่เกดหุ่นดีหรอ มาพี่เกดเราจะกินข้าวกัน
เหมือนเดิมเลยครับ
วันนี้ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะน้องไส้ลาน้องไส้ลากลับมาแล้วเด้อน้องไส้ลามาอยู่ดีมีแห้งแล้วเพื่อนเนี่ยเพิ่นอุ่นข้าวให้ฮ้อนๆเลย
ใช่ครับ
พี่เกดลองท้องด้วยน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ คุณแม่จะกินซุปหน่อไม้พี่เกดก็ลองชิมดูก่อนถ้ามันเผ็ดพี่เกดก็กินหมูแดดเดียวโอเคไหมลูก
โอเคครับ
ลุยเลยมา
โอ้ร้อน
คำนี้ใหญ่ๆปุ้ยๆ
ร้อน ร้อน มันคือซุปหน่อไม้ใช่ไหมครับ
ครับ หน่อไม้ยอง หน่อไม้ขวด
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้ครับ
ไม่อร่อย
ไม่ไหม้
ไม่ ทำอย่างนี้ลูกให้พี่น้องเห็นด้วยว่ากินอ่ะ อ๋อ มันจันแม่กับพาไปรีกินทุลังผู้ไม่เหรอจ๊ะ มันไม่อยากให้คนเห็นน่ะ นี่มากินข้าวกับพี่กับน้องเนาะพี่น้อง มา รอของ ยังมาไม่ถึง
น้องบอกว่าอะไรครับ
ไม่รู้วันไหน รอของ
ของ
เพราะว่าพี่อ้อมจะซื้อ ของขวัญให้เพื่อน
อ๋อเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรลูก เครื่องครัว สีอะไรลูก สีแดง สีนี้นี่เรียกว่าสีแดง ทำไมน้องเรียนเก่งจังเลยวะ รู้จักสีแดงสีเขียวด้วยพี่เกดรู้จักไหม
รู้จักครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อะไรอร่อย
ทุกอย่างครับ
แม่ทำเอง ทำเป็นน้ำมันต้มเฮ็ดไม้พี่น้องไม่ก็จะไม่ค่อย เปรี้ยว มาก อร่อย จริงอร่อยจัง
โพนี่ สวัสดีโพนี่
โพนี่มาจากไหน นี่เหรอโพนี่เหรอ
ไม่ใช่ครับมันเหมือนกันมากนะครับแต่ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้เนี่ยไหน
คือ ก็เอามาเลี้ยงครับอยู่ที่นา
อ๋อ
นั่นเนี้ย
เดี๋ยว
มันดื้อเกินครับแกก็เลยเอาไปคืนเจ้าแกก็เลยเอาไปคืนครับ
เอาหมาใครมา
ไปเอาหมาพระเจ้ามาครับก็คือพระเจ้า ลูกหมาออกครับ อะไรไปเอาลูกหมามา แล้วนะครับเลี้ยงไปเลี้ยงมามันอยู่สองตัวครับชื่อว่าโพนี่กับลักกี้มันอยู่ด้วยกันนะครับแล้วเหมือนมันซนนะครับ ก็เลยให้มันกลับไปอยู่บ้านไอ้โพนี่กลับไปอยู่บ้าน
นี่ยังตาย หมาบางนาตาย ทำไมยังไม่ตายลูก นะ รถชน รถชนเสียงดังโอ้โห บักหลาบ่เบิงมันเนาะ บักหลาบ่เบิงมัน ดูแล้วเหรอแต่วิ่งไม่ทันมันเหรอ
แม่จ๋องครับแล้วก็จะมีไอ้ลักกี้ครับอยู่กับเกต
ตอนนี้เหรอ
ใช่ครับแต่ว่ามันตายไปแล้วครับมันเหมือนลูกมันตัวใหญ่เกินครับมันจะคลอดลูกแล้วลูกมันตัวใหญ่เกินมันออกไม่ได้ครับ
มันเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับมันเป็น
ตัวเมีย
ตัวเมียสองตัวครับ
ชื่อลักกี้กับโทนี่นะ
โพนี่ครับโพนี่
โพนี่
ลักกี้กับโพนี่ค่ะ
ล็อกกี้กับโพนี่กับพอดีกับแล็กเก็ต
มันแปลกๆนะครับ
ก็ชื่อหมาไง ระหว่าง ซุปหน่อไม้กับหมูแดดเดียวพี่เกดชอบไหนมากกว่ากัน น้ำประกาศไปเอาให้ปอนเอาให้ปอนเอาให้ไปลูกไป
เท่ากันครับ50-50
ฮะ
เท่ากันครับ50-50
มาอีกแล้ว <laughs> บักหาจิบมาจิบไง อุ้ยแม่ไม่ได้ว่าลูกนะลูก พอดีตะกี้มีผีเสื้อบินผ่านแม่ก็เลยว่าผีเสื้อบัก50-50ไง <laughs> นี่แต่ว่าซุปหน่อไม้ส้มอย่าใส่บักพริกหลายเด้อพี่น้องเด้อ มัน
ทำไมครับ
เขาจะมีรสแบบเขาจะมีอะไรนะคุณสมบัติในการแบบ เผ็ดดูดความเผ็ดอ่ะ เพิ่มความเผ็ดอ่ะ
คือถ้าเราใส่พริก
มันจะทำให้เรา มีฤทธิ์แบบร้อนไง
อ๋อเหมือนว่าถ้าเราเอาพริกใส่หน่อไม้ส้ม ไปปุ๊บมันจะคูณสองอะครับ
ประมาณนั้นนะลูก แม่ก็ไม่ชัวร์แม่ก็ว่า50-50เหมือนกัน
เอาแล้ว
แกงก็มึง
แม่ครับแกอยากจะรู้ว่า
ครับ
อันเนี้ยมันคือซุปหน่อไม้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทำไมแม่ต๋อมเอาไปตำในครกครับทำไมแม่ต๋อมไม่แกงในหม้อ
เออ นั่นเดี๋ยว
ใช่ครับ
หาเองได้ไหม
ทำไม ทำไมไม่แกงในหม้อครับทำไมแกงในครก
นั่นเดี๋ยว อันนี้ไม่รู้จริงใช่ไหม
ค่ะครับ
มา ภาษาอีสาน คำว่าซุป ไม่ใช่การต้มซุปนะลูก
มันคืออะไรครับ
ซุปของภาษาอีสานคือทำแบบเนี้ย เอาไปตำ คล้ายๆตำแจ่วตำน้ำพริกอะ ซุปบักเกลือเคยได้ยินไหม แล้วสงสัยไหมว่าทำไม ซุปบักเกลือทำไมไม่มีน้ำเลย
เคยครับ
มันเป็นภาษาจีนลูก ถูกไหม แม่อยากถามพี่เกตเหมือนกัน
ว่าอะไรครับ
ทำไมเวลาพี่เกต อยากรู้คำตอบ พี่เกตเคยหาเองใน Google ไหม ฮะ
เคยครับ
เคยหาอะไร เคยหาอะไร
ใน Google ก็จะเป็น พวกหาคำตลกตลกอะไรแบบนี้ครับ พวกมุกแบบ ถามพี่กูอะครับ พี่กูขอมุกประจำวันหน่อย
อืม
แกก็จะถามแบบนี้แหละครับทุกวันทุกวัน
อืม
แต่ก็จะมีแต่มุกปยอครับ
อืม
มุกที่ไม่ตลก
อืม
ใช่ครับ
มีประโยชน์เนาะ เอางั้นแม่ถามว่า Google น่ะมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ครับ
เออ คนเราใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ไหมคนเราอ่ะ
เพราะว่า ได้ครับ
เออใช้ทำอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ
นี่ไง ลองพิมพ์เข้าไปนะ ซุปหน่อไม้ กับ ต้มซุป ซุปเหมือนกันอ่ะ ต่างกันยังไง พิมพ์เข้าไปรถ ซุปกับซุปอันหนึ่งสะกดด้วยบอใบไม้อันหนึ่งสะกดด้วยปอปลา ลองดูนะ เขาจะเขียนไว้เพียบเลยพี่เกียรติอยากรู้อะไร มีมด เลือกใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่ search หาแต่เกม ใช่ไหม เด็กทุกวันเนี้ย
มีอันนึงครับที่เก เล่นตอนช่วงมันมาแรงอะครับ
อะไร
แม่จอมรู้จัก แมวไหมครับที่มันให้กด
แมวอะไรลูก
เขาชื่อว่า Popcat ครับเป็นเกมช่วยโลก
เกมอีกแล้ว
มันจะเป็นเกมที่เล่นกันได้ทั่วโลกอะครับแล้วก็มาแข่งกดกัน
อืม
ใครแต้มได้เยอะสุดก็เยอะสุดอะไรครับไม่ได้อะไรเลย
อืม
เล่นค่าเวลา
ไม่ได้ตังค์เหรอลูก
ไม่ได้ตังค์ครับ แล้วก็เล่นไม่เสียตังค์ด้วย
งั้นมาติดกล่องให้ยาย
อืม พี่คิดว่า เวลาคนเรามีเยอะไหม มีเยอะไหมคนเรา
คนหนึ่งอะครับ เยอะครับ
เท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ไง ไม่มาก เวลาของคนเราน้อยมาก
ทำไมครับ
นาทีนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
นาทีต่อไปเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้หายใจอีกไหม <laughs>
พูดแบบนี้รู้สึกแปลกๆ
ไม่แปลก
เก็ตทำไมเท่าไหร่
<laughs>
พูดแล้วทำไมมองหน้ายายอ่ะ
<laughs> ไม่แปลกแม่พูดประจำ แม่สอนนักเรียนแม่ประจำ เพราะ เด็กๆหรือ วัยรุ่น ปัจจุบันชอบคิดว่าเวลาคนเรามีเยอะ เข้าใจไหม
ไม่ใช่ครูบางทีพี่ถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีเวลา
อืม
เออบางคนก็บอกว่าไม่มีเวลาพี่ก็เลยไม่เข้าใจว่าวันหนึ่งมัน
เนี่ยก็บอกไม่มีเวลา
ไม่เท่ากันเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมว่า
เวลา
อุ้ยเวลาทำไมน้อยจังวะวันหนึ่งเราทำอะไรยังไม่เสร็จเลย หมดแล้ว นี่เขาบอกเวลามีเยอะไง
อืม
ก็แปลว่าเด็กกับเราอะ มองคนละมุม เคยเป็นไหมแบบ วันหนึ่งวันหนึ่งนั่งไปนั่งมาอ้าวค่ำแล้ว เคยไหม
เคยครับ
นั่นแหละ รู้สึกว่าเวลามีน้อยยัง
รู้สึกนะครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะทำอะไรก็ต้องรีบทำ อย่าเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเชื่อแม่ เข้าใจปะ
ครับ
เข้าใจปะยายจุฬา อยากกินตำมะขามก็ไปเอามาตำ
พี่กลัวแมงบ้งอยู่กับมะขามเฉยๆไม่งั้นไปเอามาแล้ว ให้น้องชายไปเก็บให้อยู่นะ
อย่าเสียเวลากับการนั่งมอง ต้นมะขาม
ถ้าไม่ไปเก็บมาตำมันคงจะตาเสื่อม <laughs> ตอนนี้มันจะปิดแล้ว
อืม อะไร ไม่เกดเข้าใจที่แม่อธิบายไหม ซีเรียสนะเนี่ยจริงจังเนี่ย
50-50
อธิบายไปอธิบายมาหมดแล้ว
อ่า
อย่าครับเวลามีน้อย
เวลามีน้อยเห็นไหมเออ
ถ้าเราทำอะไรในสิ่งที่เราชอบน่ะเวลามันจะ ไปเร็วมากแต่ถ้าเราไม่ชอบอะไรน่ะ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งก็ยาว ก็นาน
อืม
ใช่ไหม
จริงครับ
เวลาทำคลิปแป๊บเดียวปุ๊บ พี่เกดรู้สึกว่ามันหมดเร็วไหม
เร็วมากครับ
พี่เกดอาจจะชอบทำคลิปก็ได้
อืม
เวลาจะเล่นเกมแบบนี้ครับ
ทำไม
เล่นตอน9 โมงใช่ไหมครับ เล่นไปเล่นมา11 โมง รู้สึกว่ามันเร็วมากเลยครับ
แม่ว่าเก็บชอบเล่นเกม
ใช่ครับ
เกมไม่ต้องทำอย่างอื่นเล่นเกมอย่างเดียวเลยลูก
อ้าว
อืม
อ้าว <chuckles>
เดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่น <laughs> ยิ้มมาลูก
ดีครับ
เล่นเลย จริง
เอาหาข้อดีให้มันได้10 ข้อเล่นเราได้แล้วมั่ง ถ้าได้ถึง10ก็เล่นเลย
<laughs>
ตอนเนี้ย น่าจะไปพักสายตาสักหน่อย เรียบตามากเลย
ลุยให้เต็มที่ เล่นเต็มที่เลย น่าจะมาเสียใจทีหลังนะ คลิปเคิร์ฟไม่ต้องทำ ข้าวเคิร์ฟไม่ต้องกินหนังสือไม่ต้องเรียนเล่นเกมอย่างเดียว
ไม่เอาดีกว่า
เนี่ย อ่ะกับอีกอย่างหนึ่ง เกดตั้งใจทำคลิป เกดทำช่อง
ครับ
เกดมีความสุขเกดประสบผลสำเร็จ มีผู้ติดตามสักเอาตั้งเป้าไว้สัก100,000ไหม
ครับ
100,000ตอนนั้น ประสบความสำเร็จแล้ว เกมอ่ะมันรอเราไหม
รอนะครับ
ก็เล่นตอนไหนก็ได้นะ เข้าใจที่แม่พูดไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมทุกคน เข้าใจไหม แยกให้ออกว่าไหนสำคัญไม่สำคัญนะลูก
ครับ
ทุกคน นะจ๊ะเด็กๆช่องเนี้ยเด็กๆดูเยอะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เล่น ให้เล่นเป็นเวลา เข้าใจไหมลูก สาเหตุที่ต้องพูดเพราะ เกรดนักเรียนแม่น้อยมาก เพราะมันเล่นเกมมันติดเกม หลงประเด็นไง เรื่องมาที่ตัวเอง เอาง่ายๆทุกคนคิดตาม สมมติ ตอนนี้แม่เป็นครูอยู่
ครับ
แล้วแม่เล่นเกม
ครับ
แม่ติดเกม จนไม่ไปโรงเรียนเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้น
ไม่สอนแล้วครับ
ไม่ได้สอนแล้วมีผลอย่างอื่นตามมาไหม
ตามครับ
อะไรบ้าง คือ อันเนี้ย แม่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ตัวเองถูกไหม ก็เสียหาย ระดับประเทศเลยนะเนี่ย
ประเทศเลยเหรอครับ
ระดับประเทศสิ ครูคือข้าราชการค่ะ ข้าราชการค่ะ คือข้าหลวงของแผ่นดินค่ะ มองให้ใหญ่ๆเลย เหมือนกันเวลาเกตไม่ไปโรงเรียน เราชอบมองว่าการไปโรงเรียน การทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ยการเรียนหนังสือเนี่ย มันเป็นเรื่องน้อยแต่มองให้เรื่องใหญ่สิ อยากได้งานดีๆ อยากร่ำอยากรวย อยากดูแลพ่อแม่ให้พ่อแม่มีความสุข แต่ตัวเองไม่เอาใจใส่เรื่องการเรียนอะ เสียหายระดับประเทศ บอกเลย <coughs> วันนี้แม่ค่อนข้างซีเรียสเพราะแม่ตัดเกรดพี่นักเรียน <laughs> แล้วแม่จะเป็นลม ที่พูดมานี่พี่เกดเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจว่า เกินก่อนเราค่อยอธิบาย แซ่บ แม่อิ่มแล้วไม่ต้องมองหน้า แม่เราฟังคำตอบพี่เกดอย่างเดียว
คำหนึ่งครับ
โอ้โหพี่เกดกินข้าวหมดกระติบเลย เอาให้หมดลูกมา แม่รอได้ไงแม่รอได้ เวลากินข้าวแซ่บเนาะ
รอได้ครับแต่เกตพอแล้วครับไม่ไหวแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับ
อ้าวสรุปตอบแม่ได้ไหม
ก็คือ เราต้อง ทำอะไรต้องทำให้เสร็จอะครับ ไม่ใช่ว่าแบบทำไปแล้ว หยุดพักแล้วก็คิดให้มันเป็นเรื่องใหญ่ครับ แล้วก็
เออ
คิดว่าต้องคิดว่าอย่าคิดว่าเวลามีเยอะต้องคิดว่าเวลามีน้อยครับเพราะว่า
ทุกวินาทีมีคุณค่า จำไว้เสมอว่าสิ่งที่เราทำอยู่วินาทีนี้คือวินาทีสุดท้ายของชีวิตแล้วจะทำมันเต็มที่ทุกอย่าง นี่คือแม่คิด แม่ไม่ได้มาคิดตอนนี้ฉันไม่ได้สั่งลาพวกเธอฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะตายวันนี้พรุ่งนี้ แม่คิดแบบนี้ทุกครั้งก่อนจะทำอะไรปุ๊บนี่คือวินาทีสุดท้ายของเราเราต้องทำเต็มที่ที่สุด เข้าใจนะคะทุกคน โอเคไหม ใช่ไหมลูก
ครับ
ไปพอแค่นี้ทุกคนกดหนีหมดแล้วนะ
<laughs>
เอาบักหลามาลาไหม
เล่นเกม
อ้าวเล่นเกมเหรอ
ใช่ครับ
เล่นเกมเหรอหรือทำอะไร
เล่นเกม
พูดไปแมปน้องวิน
ไม่ครับ
ไม่ครับเหรอ
ใช่ครับมันเป็นเกมสร้างบ้าน
แล้วเล่นเป็นเหรอ โอ้ ไปค่ะพี่น้องค่ะไปจัดการกันไปใช้วินก่อนจะได้ไปหาเอาลูกใหม่อ่ะ
ลูกสีเขียวตามตลาด
อยากได้ลูกสีเขียวสีชมพู เพราะว่าลูกชอบเล่นเกมแม่ไม่ชอบให้ลูกเล่นเกม เอา มาอย่าง เอา <laughs> ไปก่อนพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บบ๊ายบาย